สวัสดีครับผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเรามาปิดท้ายกันนะครับกับล้อตัวนี้นะครับล้อตัวนี้นะครับจะเป็นล้อนะครับของ Toyota Alphard นะครับหรือ Alphard ก็ได้แล้วแต่จะเรียกนะครับ Alphard Vellfire นะครับตัวนี้เป็นล้อก่อนรุ่นตัวล่าสุดนะครับพูดง่ายคือเป็นล้อก่อนตัว Minor Change นะครับล้อตัวนี้เป็นล้อขอบ 18 แท้นะครับเป็นล้อแท้ติดรถเลยนะครับล้อลายนี้มีล้อปลอมหลอกขายนะ ลายของเขาจะใกล้เคียงกัน นะครับแต่ว่าถ้าเกิดท่านเห็นล้อแท้มาทุกวันเนี่ย เวลาท่านเห็นล้อปลอมปุ๊บเนี่ยท่านจะแยกออกเลยนะครับมีล้อปลอมนะระวังนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะครับล้อแท้วิธีดู นะครับพวกนี้นี่เหมือนเป็นวัคซีนให้เลยนะสอนวิธีดูล้อแท้เลย นะครับ ตัวนี้เป็นล้อแท้นะครับมีคำว่าโตโยต้านะครับถ้าท่านไปซื้อล้อโตโยต้าก็ต้องมีตาของโตโยต้านะครับ90%ทุกล้อจะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้คือวัคซีนเลยนะผมให้ไปเลยไม่งั้นท่านเจอหลอกแน่ๆนะครับต้องมีตาโตโยต้า นะครับเป็นขอบ18นะครับกว้าง7 นิ้วครึ่ง นะครับแล้วก็ออฟเซ็ตอยู่ที่45นะครับออฟเซ็ต45นะครับล้อแท้ 1,000,000% นะครับ ให้ดูเลยนะครับ นี้นะครับ สวยงามนะครับชัดเจนนะครับล้อตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับถ้าในอยู่ในปีเขาตรงปีเขาตรงรุ่นเขาล้อตัวนี้มากับรถคันละ3 ล้านบวก นะครับพูดง่ายคือรถคันหนึ่งนี่ซื้อบ้านได้เลยนะล้อชุดหนึ่งก็ราคาแพงอยู่ นะครับตอนนี้ราคาก็ถือว่าถูกลงนะครับแต่ก็ไม่ได้ถูกเวอร์อะไรนะเพราะมันก็ยังมีคุณค่าในตัวมันอยู่ครับเป็นล้อแท้เอาไปใส่ได้กับรถ5รูมาตรฐานทุกคันนะครับไม่ว่าจะเป็น Alphard Vellfire อันนี้แน่นอน นะครับ Camry Vigo Revo ตัวเตี้ย Innova Estima แล้วก็ Corolla Cross นะครับใส่ได้หมดนะ สนใจสอบถามได้นะครับทั้งชุดราคาไม่แพงนะครับคุ้มกับที่ท่านต้องเสียเงินแน่นอน นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับร้านเราชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ นะครับก็ตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล21หรือ21มา200เมตรติดถนนใหญ่ ไม่ต้องเข้าซอยนะครับถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ